ค่ะวันนี้ก็อยู่กับน้องข้าว Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคนอ่าอย่างที่บอกนะคะเมื่อวานเราจะมาสอนอะไรเอ่ยจะมาสอนเปลี่ยนสีผมในเกมนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็จะมาสอนเปลี่ยนสีผมที่คนอยู่ในโรงเรียนด้วยนะคะทุกคนอ่ะก่อนอื่นเลยอือหือ ก่อนอื่นเลยนะคะทุกคน ให้กดไปที่ ให้กดไปที่เมนูนะคะที่ตรงนี้น้องข้าววางไว้เลยนะ อืมใช่ไม่ต้องย้ายตรงนี้ อ่ะแล้วก็จาก นั้นนะคะทุกคนมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะคะจ้าทุกคนอ่ะมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะจ๊ะให้เรากดไปที่ ให้เรากดไปที่ตรงไหนรู้ไหมให้เรากดไปที่ตรงนี้นะจ๊ะอ่าจากนั้นก็ขึ้นหน้าแบบนี้นะจ๊ะทุกคนเออ จากนั้นนะจ๊ะทุกคนมันก็จะ เราก็ ก็กดก็ตรงนี้เลยนะจ๊ะทุกคน ที่น้ำค่าแบบนี่เราจะ อ่ะ เราก็กดมาที่ตรงนี้เลยนะคะที่ที่น้ำข้าววงไว้ให้เลยนะคะทุกคนอ่ะทุกคนก็รู้นะที่มีสีชมพูตรงกลางนะคะอันที่สองนะจ๊ะทุกคนอ่ะกดเข้ามานะจ๊ะทุกคนมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ปะอ่ะจากนั้นนะจ๊ะทุกคนเราก็ จากนั้นนะคะทุกคนเราก็กดมาที่ตรงนี้นะคะทุกคนอ่ะ แล้วก็ขึ้นมามันก็จะขึ้นให้เรียกสีเลยนะคะทุกคนสีผมทรงไหนจะแล้วแต่เหมือนจะเอาไปทำละครสั้นแบบสีผมแบบไม่ต้องออกนอกเกมอะไรก็แล้วแต่เลยนะจ๊ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราเอาสีนี้ก่อนละกันนะในนก เดี๋ยวเอาสีไอ้สีชมพูก่อนละกันนะจ๊ะทุกคนอ่ะ อ่ะแล้วจากนั้นเราก็จะแบบมาที่ว่านะจ๊ะทุกคนเราก็ไปเป็นสีผมให้นะคะที่โรงเรียนนะคะทุกคนที่หนึ่งนะคะทุกคนที่รู้กันว่าตัวละครที่เขามีมาให้อ่ะมันก็ไม่เปลี่ยนสีผมให้เลยยกเว้นตัวผู้ชายแล้วก็ตัวผู้หญิงนะคะทุกคนแล้วก็หมีก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยผู้เด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะแต่ว่าในห้องนี้มีหนึ่งคนค่ะเพราะเราเคยทดลองมันแล้วนะจ๊ะทุกคนมันก็ได้นะทุกคน แต่เราจำไม่ได้นะว่าตอนนั้นผมสีเขาสีอะไร เห็นไหมทุกคน เราก็กดมาที่ ตรงนี้เลยนะจ๊ะนี่ตรงนี้เลยนะ อ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ปะอ่ะ และจากนั้นนะจ๊ะทุกคนเราก็อืมคุยกับเขาไป คุยกับเขาไปนะจ๊ะคุยกับเขาไปก็กดตรงนี้นะทุกคนคุยกับเขาอะค่ะทุกคน กดตรงนี้เลยนะจ๊ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหมจะคุยว่าอะไรก็ตามใจเลยอ่ะนี่เราก็คุยแบบนี้นะจ๊ะ แล้วจากนั้นเราก็เกิดมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะอืมมันก็แบบนี้แหละ แล้วจากนั้นนะคะก็กดให้เขาหยุดเลยนะคะทุกคนนี่ กดให้เขาหยุดนะจ๊ะ กดให้เขาหยุด กดแบบกดตรงนี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะเดี๋ยวต้องเอาอันนี้หยุดก่อน กดตรงนี้เลยนะจ๊ะ ก็กดตรง นี่นะจ๊ะกดตรงนี้เลยนะ กดเข้าไป นี่นะ กดเข้าไปเลย นี่ กดเข้าไปนะจ๊ะให้เขาหยุดเลย และจากนั้นเราก็กดเหมือนเดิมเลยนะทุกคนมันก็แบบขึ้นหน้าแบบนี้ใช่ไหม เรากดไปที่ตรงไหนกดไปที่ตรงไหนคะ เรากดไปที่ ตรงนี้จ้ะ อ่ะแล้วนั้นก็ขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน อ่านี่ เราก็ <laughs> ลืมบอกนะคะ แล้วก็กดไปที่ ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเราไม่แน่ใจเพราะว่าหัวนี้มันเราเจอที่ไหนก็ไม่รู้ มันก็จะขึ้นแบบนี้ใช่ปะ เห็นไหมทุกคนคนนี้แหละ ดูนี่สิมันเปลี่ยนสีผมได้เลยแบบนี้นะทุกคนอ่ะ นี่เห็นไหมที่เขาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปรอกับชั้นสองสักหน่อยนะชั้นสองเขาเรียนเขาเรียนอะไรกันนะตอนนี้อย่างรู้นะคะ ว่าชั้นสองเนี่ย เห็นไหมอันนี้เขาเรียนนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่มีอะไรเลยอะทุกคน มันแบบไม่มีคนใส่แว่นเลยแสดงว่าคนใส่แว่นนี่พิเศษมาก นี่ไง เขามาเรียนตรงนี้นี่เองอ่ะคนนี้จ่ายได้ยังอ่ะ เราก็ กดมาที่ตรงนี้เลยนะจ๊ะ กดมาที่ตรง นี้เลยนะอ่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดมาที่ตรงนี้นะ แล้วก็กดมาที่ตรง นี้เลยนะทุกคนเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะทุกคนนี่นะก็กดคุยไปอะไรพวกนี้นะทุกคนอ้าวกดผิดคนเฉย แล้วก็กดเหมือนเดิมนะจ๊ะกดตรงนี้ กดตรงนี้จ้ะ เราไปทำให้เขากดเพราะเรากดบอกว่าอะไรอ่ะฮ่าอ่าถ้าสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้ำข้าว Channel ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะอ่าอย่าลืมนะจ๊ะวันนี้นะคะ เรามาทำที่อ่าวันนี้นะอ่าอย่าลืมนะจ๊ะทุกคนทุกวันน้ำข้าวทำ TikTok YouTube ถ่าย TikTok YouTube นะจ๊ะบ๊ายบายจ้าแล้วนะ